สวัสดีครับ กลับมาพบกับบ่าวป่าไม้ เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมก็คือเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ มื้อนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้าม ที่เกิดอยู่ในสถานที่ราชการนะครับ ว่าเพิ่นจะต้องขออนุญาตตัด คือไม้ คือพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่นะครับ สำหรับไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้าม ถ้ามันเกิดอยู่ในที่ดินกรรมสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินพวกโฉนดนส.3นั่นนะครับ เขาบ่ถือว่าเป็นไม้หวงห้าม ฉะนั้นสถานที่ราชการใดนะครับ ถ้า เพิ่นใช้ประโยชน์อยู่ในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์เป็นนส.3หรือโฉนดนะครับ ถ้ามีไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามเพิ่นก็สามารถตัดได้เลย โดยบ่ต้องขออนุญาตนะครับผม แต่ว่าสถานที่ราชการใดนะครับ ที่ปลูกสร้างหรือใช้ประโยชน์อยู่ในที่สาธารณประโยชน์ของแผ่นดินนะครับ หรือที่นสรล่ะครับ ถ้ามีไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ เพิ่นจะต้องขออนุญาตตัดฟันก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เคลื่อนย้ายหรือตัดต้นไม้นะครับ หรือ ไปเฮ็ดหยังกับไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามนะครับ จะต้องไปยื่นขออนุญาต ให้ถูกต้องตามกฎหมายป่าไม้ก่อนจึงจะดำเนินการได้นะครับ โดยไปยื่นที่ศูนย์ป่าไม้จังหวัดหรือสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้นะครับ ในพื้นที่ ของเพิ่นนั่นแหละครับ แต่ว่าส่วนราชการใดที่ ใช้ประโยชน์อยู่ในที่ดินราชพัสดุนะครับ ก็จะต้องได้รับความ เห็นชอบจากธนารักษ์จังหวัดนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นผู้ดูแลที่ดินราชพัสดุ ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆนะครับผม ครับมื้อนี้ก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับกฎหมายไม้หวงห้าม ที่อยู่ในที่ดินของส่วนราชการมาบอกกล่าวกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ ผมก็จะได้ทำคลิปดีๆบอกมาบอกเล่าให้กันได้รับทราบทุกมื้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ